Paramount Group Mbombe สี่ Jeep รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เวอร์ชั่นประเทศไทย ขอแนะนำรถยนต์ทางยุทธวิธีรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก จาก Paramount Group Mbombe สี่ ที่ตอนนี้เปิดตัวในประเทศไทยแล้ว รถ สี่คูณสี่ คันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งกองทัพ หน่วยความมั่นคง และผู้ที่ต้องการสมรรถนะขั้นสูงสำหรับภารกิจหนัก ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดที่ผสานความแข็งแกร่งและความคล่องตัวอย่างลงตัว เราจะพาคุณไปดูทีละจุด เริ่มจากภายนอก Mbombe สี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ที่แข็งแกร่งดุดันตัวถังใช้เกราะคอมโพสิตเต็มคัน รองรับการโจมตีจากกระสุนระเบิดและแรงระเบิดใต้ท้องรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างรถมีความเตี้ยกว่ารถหุ้มเกราะทั่วไป เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและพรางตัวในภาคสนาม ล้อเป็นแบบ All Terrain พร้อมระบบ Run Flat และล้อ Beadlock ไฟหน้าแบบ LED เกรดยุทธวิธีหลังคามีช่องยิงและสามารถติดตั้งป้อมปืนได้ทันทีตามต้องการ ภายใน Mbombe สี่ เน้นความปลอดภัยและการใช้งานภาคสนามโดยเฉพาะ รองรับผู้โดยสารได้ หก คนรวมทั้งผู้ขับและผู้บัญชาการเบาะนั่งกันแรงกระแทกห้องโดยสารถูกซีลสนิทป้องกันสารเคมีสารพิษและมีระบบกรองอากาศอัตโนมัติหน้าจอภายในเป็นระบบดิจิทัลครบชุด พร้อมจอควบคุมกลางระบบแสดงภาพกลางคืนและการสื่อสารภายในแบบเรียลไทม์ ถึงแม้จะเป็นรถทางทหารแต่ภายในยังออกแบบให้มีฉนวนกันความร้อนและเสียง เพื่อรองรับสภาพอากาศร้อนชื้นในประเทศไทย สมรรถนะ Mbombe สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หก สูบกำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเต็มเวลาความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมัน หนึ่ง ครั้งสามารถลุยน้ำลึก หนึ่ง เมตรไต่ทางลาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเอียงข้างได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบกันสะเทือนอิสระรอบคันพร้อมโช้คอัปเกรดพิเศษมอบความนุ่มนวลแม้ในเส้นทางหฤโหด ระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นสำคัญ Mbombe สี่ ผ่านการทดสอบมาตรฐาน STANAG Level สี่ รองรับแรงระเบิดได้สูงสุดถึง สิบ กิโลกรัมใต้ท้องรถเบาะนั่งแบบกันระเบิดระบบดับเพลิงอัตโนมัติเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามรอบคัน และช่องหนีฉุกเฉินรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบควบคุมป้อมปืนจากระยะไกลทำให้ผู้ใช้งานสามารถป้องกันตัวโดยไม่ต้องออกจากรถ จุดเด่นพิเศษ Mbombe สี่ ใช้โครงสร้างแบบโมโนคอก โมโนโก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนรถหุ้มเกราะทั่วไปที่ใช้โครงตัวถังกับแชสซีแยกกัน โครงแบบนี้ช่วยลดน้ำหนักเพิ่มความแข็งแรงและลดความสูงของตัวรถมีพื้นที่ภายในกว้างขวางและสามารถดัดแปลงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถลำเลียงรถพยาบาลรถบัญชาการหรือรถลาดตระเวนเหมาะอย่างยิ่งกับสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ราคาสำหรับตลาดในประเทศไทย Mbombe สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีราคาประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบอาวุธและเทคโนโลยีเฉพาะด้าน แม้จะเป็นราคาสูงแต่ถือว่าคุ้มค่าสำหรับองค์กรหรือหน่วยงานที่ต้องการความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุด สรุป Mbombe สี่ ไม่ใช่แค่รถจี๊ปธรรมดาแต่มันคือ ป้อมปราการเคลื่อนที่ที่ออกแบบมาเพื่องานในสนามรบโดยเฉพาะ แต่ก็ยืดหยุ่นพอสำหรับภารกิจช่วยเหลือฉุกเฉิน หน่วยป้องกันชายแดน หรือการกู้ภัยในพื้นที่เสี่ยงสูง รถรุ่นนี้เหมาะกับหน่วยงานไทยที่ต้องการความพร้อมในทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองป่าเขาหรือพื้นที่ห่างไกล หากคุณกำลังมองหารถยนต์หุ้มเกราะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความยืดหยุ่น Mbombe สี่ ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบรถพร้อมรบคันนี้พร้อมลุยภารกิจในวันนี้ และทุกความท้าทายของวันพรุ่งนี้